กำลังชมนิทรรศการค่ะ ตื่นตาตื่นใจนี่ไหม ศึกษานอกสถานที่ ไหนลูกอยู่ตรงไหนกูไม่เห็นเลย ไหนโอโซนมาชี้ให้ครูดูสิค่ะ
โอโซนบอก โอโซนนี่ มีตัวเลขด้วยนะลูกนี่
เห็นไหม
มีตัวเลขเลขอะไรสองตัวเลขอะไรลูก
เลขอะไรคะ มีพญานาคด้วย
เห็นเลขไหมลูกเห็นเลขอะไรไหมดีอยู่ในนี้
เราเคยดู เราเห็นเขาอ่ะไปทำซ่อนแอบจับ
อุรรู้เลขแล้ว
ไม่เคยดู
เลขหนึ่งเลขหนึ่งกับเลขอะไรลูก
นั่น
ไม่ใช่ตัวเล็กเว้ย
อีกตัวหนึ่งลูก
สองตัว
นั่น
โอ้
โอ้ย
นี่ คุณครูกันว่า
คือบอกซาเนี่ย
คุณครูกันว่า
เดี๋ยวเขาสิว่า
ออกแล้ว
ถ้าเขามาวัดซาโหด
โอโซน
แม่นนะนี่แม่นนะ แม่นนะ
เอา
นี่
ชี้นี่อยู่ตรงไหนไหนชี้ให้คุณหนูดูไหนไหนพญานาคอยู่ตรงไหน
ออกแล้วลอก
ไหนเลขอยู่ไหน
หันมันออกแล้วลูก
มันอยู่หรือ
อ๋อมันอยู่ลึกอยู่มันยังไม่ขึ้นมาบักไปเข้าแถวก่อน
ขอตัวใหม่ได้ไหม ขอตัวใหม่ได้ไหม ไงวะเป็นแค่บันได
แม่นนะเนี่ยไม่น่าแล้วครูเพนนึงถูกหวยทุกงวด หนูรู้แล้ว
ใช่ไหม
ทำธุรกิจร่วมกันนี่เอง
ลงไปในน้ำ
วันนี้เรามา ถวายต้นเทียนพรรษาที่วัดค่ะ อนุบาลนั่งไหนอะ โน่นน่ะครูทิพย์อะครูทิพย์ วันนี้เรามาถวายเทียนพรรษาที่วัดมหาพุทธารามหรือว่า วัดพระโตค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ พี่หนูเปลี่ยนให้แล้วนะคะ เปลี่ยนให้แล้วนะคะขออภัยค่ะครบต่อกันมาหลายปี แจ้งได้แจ้งได้ไม่เป็นไรมันผิดพลาดได้ กลัวว่าจะหลงวันเกิดใครอีกคนมาใหม่ยังไม่ได้ถาม มีคนมาใหม่เยอะไหมอะฝั่งโน้นเนาะ
พี่ก้อยเหรอคะ
พี่ก้อยพี่ก้อยคือคนไหนอะ
คุณครูภาษาอังกฤษผมสั้น
โอ้ยังเลยยังไม่ได้ได้เด็ก
มาไหมเนอกวันนี้น่าจะไม่
ใช่ มาไหม
ไม่เห็น
น่าเดี๋ยวฝากหัวหน้าถามอยู่แต่หัวหน้านิดหน่อยถามให้พี่หรือยังก็ไม่รู้ ถามว่าคุณครูมาใหม่เขาวันที่เท่าไหร่เองเนี่ย อ๋อ ไม่ได้ <laughs>
จะมันเป็นไงเนาะ